บอกไปใครจะเชื่อว่าเป็ดกำลังเล่นซ่อนหากับหมา <laughs> หมากับเป็ดหยอกกัน มันเป็นไปไม่ได้ และก็รู้จักเล่นกันด้วยเนาะ น่าจะเหงากันทั้งสองตัว <laughs> เล่นกันมาหลายวันแล้วละดูจากทางเดิน วิ่งกันทั้งวัน ไล่ไม่ทันสักที ไม่เห็นกับตาไม่เชื่อนะเนี่ยว่าพวกนี้รู้จักใช้สมอง มีการหลอกล่อ มีการหยุด มีการดักรอ <laughs> โลกนี้มันชักจะอยู่ยากขึ้นทุกวันแล้วเว้ย <laughs> คลิปต่อไปกลับ เหมือนกันนะทำให้กูเสียฟอร์ม มาจากไหนไม่รู้ ไม่ซุ่มให้เสียงเงียบกริบลืมตัวไม่ทันระวังหลัง <laughs> โทษใช้หมดเลยมึงก็